น้องโอมอ่าจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กร่าเริง โอมเป็นเด็กชอบทำกิจกรรมเยอะ กิจกรรมพวกเด็กผู้ชายนะคะ เตะฟุตบอล เล่นโลดโผนอะไรอย่างเงี้ย คือตามสไตล์ของเขาเลยค่ะ โอมเสร็จหรือยังลูก น้องเนี่ยคือคลอดก่อนกำหนด มันจะมีภาวะของของครรภ์เป็นพิษของแม่ โอมอยู่โรงพยาบาลนานประมาณเจ็ดเดือนกว่าจะได้กลับบ้าน ช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลก็จะมีหลายภาวะ ดูดกลืนไม่ได้บ้าง แพ้อาหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็จะมาเจอภาวะของภูมิคุ้มกันบกพร่อง พบเป็นโรคแรก จวบเหมาะว่าตอนที่ตรวจแลบแล้วเจอ ก็เลยทราบว่าเขามีอีกหนึ่งโรคก็คือในเรื่องของเอ่อเบาหวานชนิดที่หนึ่ง รู้ครั้งแรกว่าเขาเป็นไทป์วันแน่แล้วเนี่ย คือแบบว่าเสียใจละทุกคนเลย มันมีอยู่คำหนึ่งก็คือว่ามันเป็นตลอดชีวิต จะต้องพึ่งอินซูลินไปตลอดชีวิต สิ่งแรกเราคิดว่าเฮ้ยลูกเราต้องทำ อะไรหลายๆอย่าง ที่เอ่อเขาอยากจะทำไม่ได้แน่เลย เอ่อทุกอย่างก็คืออนาคตต่างๆที่วางไว้ก็ ก็ มาวางแผนกันใหม่ พอถึงวัยที่เขาต้องเข้าโรงเรียนเนี่ย เราก็เลยไปติดต่อที่โรงเรียนอนุบาล น้องเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ อุปกรณ์ในการตรวจมีแค่นี้ค่ะ กรอกใบสมัครจ่ายค่าเทอม เอ่อ วัดชุดเสื้อผ้าเรียบร้อย พอกลับมาถึงบ้าน ยังไม่ทันได้ชั่วโมง เขาก็โทรมาบอกว่า เออ เดี๋ยวทางโรงเรียนจะคืนเงินให้นะคะ อะไรเงี้ย คือโรงเรียนไม่สามารถรับผิดชอบดูแลน้องได้ ก็หาโรงเรียนใหม่ เราก็เลยแบบกรอกใบสมัคร ตัดสินใจกรอกเลยว่าเป็นเบาหวาน บอกไปเลยว่าเป็นเบาหวาน เรียนจนจบอนุบาลสามที่นี่ก็ถือว่าที่นี่ให้โอกาส ให้โอกาสน้องในการเรียนร่วมกับคนอื่น โดยที่ไม่ได้แบ่งแยกเรื่อง เอ่อ ภาวะเจ็บป่วย
พอดีจะรบกวนสอบถามอะค่ะว่าอ่าเมนูอาหารกลางวันของสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็ เอ่อ ขอเมนูอาหาร ของทางโรงเรียนว่าแต่ละวันเขาทานอะไร เพื่อแม่เนี่ยจะได้ฉีดยาน้องมาจากที่บ้าน เพราะว่าเขาจะต้องคำนวณน้ำนมอาหารเนี่ยให้เหมาะกับอินซูลินที่จะฉีด ตั้งแต่ลูกไปโรงเรียนอะเราไม่เคยมีความสุขว่า <laughs> สบายใจว่าเอ้ยลูกปลอดภัยทั้งๆที่มั่นใจว่าเราเตรียมลูกไปอย่างดี เตรียมยาเตรียมอะไรไปอย่างดี แต่เราก็ยังมีความกังวลเล็กๆว่าลูกจะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำเมื่อไหร่ ลูกน้ำตาลสูงไหม อะไรเงี้ยมันจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ย เป็นมาตลอดตั้งแต่เริ่มที่เขาเป็น เหมือนตัวเองผิดพลาดลืมเจาะตอนตีสามเพราะปกติอะเคยตั้งเวลาก็พอดีว่าตอนดึกอะค่ะเขานอนอยู่แล้วเขาก็พูดอะไรขึ้นมาไม่รู้เราก็เรียกลูกเขย่าเขาอะจับเขาขึ้นมาแล้วก็เลยเรียกเขาไม่ตอบสนองคือตาลืม แต่ไม่รับรู้ ปากไม่กลืนแล้วเริ่มมีอาการเกร็งแขนข้างขวาเขาไม่มีแรงยกไม่ได้เขาเริ่มจะชักชักอะค่ะเพราะว่าเราก็รีบง้างปากลูกเพื่อที่จะหยอดน้ำหวานเข้าทางกระพุ้งแก้มไม่ให้เขาสำลักแต่เขาไม่กลืนไม่มีสติที่จะตอบสนองเราได้มีแต่เกร็งมือตกใจแล้วคลองสติแทบไม่อยู่บางทีไม่ไม่รู้ว่าเราจะช่วยเหลือเขายังไงคือตอนนั้นประเมินไว้ว่าเราจะเรียกรถฉุกเฉินแต่กว่ารถฉุกเฉินจะมาเราจะต้องแก้สถานการณ์ตรงหน้าให้ได้ก่อนคือทำยังไงก็ได้ให้น้ำหวานพยายามไหล ลงคอให้ได้ จนมาสายๆอะค่ะเขาก็เริ่มพูดแขนขวาขาขวาเริ่มขยับได้เราก็เลยบอกเฮ้ยเราพลาดยิ่งใหญ่มากเลยอะเคยเลี้ยงมาตั้งนานมีครั้งเนี้ยที่เหมือนจะเสียลูกไปเราก็เลยแบบไม่อยากให้เกิดภาวะนี้อีกอืมเพราะไม่รู้ว่าเราจะโชคดีที่น้องสามารถจะกลับมาได้แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ว่าจะปนเป็นเบาหวานประเภทไหนก็ตาม เมื่อเกิดอาการไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ เครื่องตรวจเลือดแล้วก็แถบเจาะน้ำตาลเนี่ยก็จะสามารถช่วยชีวิตเราได้ ถ้าเกิดเรารู้ว่าน้ำตาลต่ำหรือน้ำตาลสูงเราจะได้แก้ไขทันก่อนที่เหตุร้ายๆปลายสุดของแต่ละคนเนี่ยจะมาถึงอะค่ะ